ลูตาโหตละวาเฮโนยาไต โหวาเฮโนยาไตโหตละวาเฮโนยาไต วาเลลูตา ตอนตอนที่ไหนไม่รู้ มีคนที่ว่าบุญตู่ที่จะมาเหี่ยวหิวผม นั่นที่ว่าโทอีตู รุ่นตุดบอกว่าเฮ้ยจะไปจริงๆทำไมให้หนึ่งตัวตรงวะ ไม่ให้แปลกๆก็จะบอกว่าไอ้นี่แปลกันนี่ ไม่รู้ตั้งแต่แล้วมันตุดบอกว่า ว่าไม่ทันที่นี่มันแปลกๆแล้วมันตูก็เห็น แต่มันตูมันตูบอกว่าไอ้ไอ้หอยบอกว่าไอ้จะไปจริงๆแต่ไอ้หอยไอ้หอยเห็น คนตะทนที่หน้าของผม มันตะฮีฮีรุนตู ไอ้หอยตะตกว่าไอ้รุนตูท่านนายยศไอ้นายยศ ว่าไงไอ้หอยนั่นตะต่างคนจานนายยศเหรอ เป็นนายยศขนาดนี้แล้วเขาไม่เต้ไม่ให้เขารันให้ตัวเขาเลยจีเขาต้องให้เขารันเขารันพอที่สุดไม่ให้ให้เขารันเลยไม่ต้องไปกินนกแดน ตายต้องให้เขารัน นี่แหละมาทำรันมาหาปลอมเลย โอ้ย แต่บอกเราไม่มีอะไรจะไปไม่ต้องตั้งตั้งว่า นายยศอะไรนกขนาดนี้ แต่ไปมา เฮ้ย วันที่คนนี้ครับผมเป็นครับแฮปคอยในตอนนี้เราจะทำรายการ ทำอาหารอีกแล้ว เลยวิธีเขาไปทำ รายการคอมมินตอนนี้เป็นรายการ ทำอาหาร คอยแฮปจะถามว่า แล้วบอกว่า แล้วจะบอกว่า แรกแฮปคอย แฮปคอยแต่ให้งบเป๊ตีไม่ควานแฮปคอยไม่มีงบ แต่ตอนนี้แฮปคอยมีงบ ตุดไฟ ไอ้ฮารันตี อ่ะดูเลย เอา อืม เฮ้ยไม่ให้ในถึงหัวตรงว่า ในงบขนาดนี้ เอา ดูนะเด็กเลยเนาะได้ได้ ได้ เอา ครบมัน ไอ้เขาจะกดต่อตัวเนี่ย ให้ฮิป ไม่ตีวันหอยแล้ว เพราะเราไม่มี นกตัด นัด ตะปอดให้ แต่บอกว่าคอยเราไม่มีบ้านเราไม่มีงบตอนนี้บ้านเรามีงบ ตาน ไป พวกเรามีงบแล้วจะไปเอาข้าวโพด เนี่ยข้าวโพด